สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง eax master วันนี้เราจะมาเล่าประวัติความสำคัญ ความเป็นมาของวันเข้าพรรษานะคะ หนุ่มสาวยุคใหม่แล้วส่วนมากจะไม่ค่อยจะรู้จักวันสำคัญนี้สักเท่าไหร่นะคะสำหรับวันเข้าพรรษา วันแรม1ค่ำเดือน8หรือเทศกาลเข้าพรรษา วันแรม1ค่ำเดือน8ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11ถือว่าเป็นวันและช่วงเทศกาลทางศาสนาพุทธที่สำคัญเทศกาลหนึ่งในประเทศไทย โดยมีระยะเวลาประมาณ3เดือนในช่วงฤดูฝนสำหรับวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา วันขึ้น15ค่ำเดือน8ซึ่งพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งพระมหากษัตริย์และคนทั่วไปได้สืบทอดประเพณีปฏิบัติการทำบุญในวันเข้าพรรษามาช้านานแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ สาเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการจำพรรษาอยู่ณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งตลอด3เดือน แก่พระสงฆ์นั้นมีเหตุผล เพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการจาริก เพื่อเผยแพร่ศาสนาไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันความเสียหายจากการอาจจะเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้านที่ปลูกลงแปลงในฤดูฝน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาจำพรรษาตลอด3เดือนนั้น เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษาร่วมกันภายในอาวาสหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ด้วย ในวันเข้าพรรษาและช่วงฤดูพรรษาการตลอดทั้ง3เดือน พุทธศาสนิกชนชาวไทยถือเป็นโอกาสอันดีที่จะบำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัดทำบุญ ใส่บาตรฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งสิ่งที่พิเศษจากวันสำคัญอื่นๆ คือมีการถวายหลอดไฟ หรือเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน ผ้าวัสสิกาสากลแก่พระสงฆ์ด้วย เพื่อสำหรับให้พระสงฆ์ได้ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา โดยในอดีตชายไทยที่พุทธศาสนิกชนเมื่ออายุครบบวช ก็ประมาณสัก 20 ปีนะคะ ถ้าส่วนมากแล้วก็จะบวชกันในอายุ 20 ปี จะนิยมถือบรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เพื่ออยู่จำพรรษาตลอดฤดู พรรษากาลทั้ง 3 เดือน โดยพุทธศาสนิกชนไทยเรียกการบรรพชาอุปสมบทเพื่อจำพรรษาตลอดพรรษากาลว่าบวชเอาพรรษานั่นเองนะคะ นอกจากนี้ใน ปีพ.ศ. 2551 รัฐบาลได้ประกาศให้วันเข้าพรรษา เป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ โดยในปีถัดมายังได้ประกาศให้วันเข้าพรรษา เป็นวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วราชอาณาจักร ทั้งนี้เพื่อรณรงค์ให้ชาวไทยตั้งสัจจะอธิษฐาน งดการดื่มสุราในวันเข้าพรรษา และในช่วง 3 เดือนระหว่างฤดูเข้าพรรษา เพื่อส่งเสริมค่านิยมที่ดีให้แก่สังคมไทย ความสำคัญและประโยชน์ของการเข้าพรรษานะคะ ก็คือ 1 ช่วงเข้าพรรษานั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านประกอบอาชีพทำไร่นา ดังนั้นการกำหนดให้ภิกษุสงฆ์หยุดการเดินทางจาริกไปในสถานที่ต่างๆ ก็จะช่วยให้พันธุ์พืชของต้นกล้า หรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่ได้รับความเสียหายจากการเดินธุดงค์นั่นเองนะคะ 2. หลังจากเดินทางจาริกไปเผยแพร่พุทธศาสนามาเป็นเวลา 8-9 เดือน ช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงที่ ให้พระภิกษุสงฆ์ได้หยุดพักผ่อน ค่ะ 3. เป็นเวลาที่พระภิกษุสงฆ์จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสำหรับตนเอง และศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยตลอดจนเตรียมการสั่งสอนให้กับประชาชนเมื่อถึงวันออกพรรษา 4. เพื่อจะได้มีโอกาสอบรมสั่งสอนและบวชให้กับ กุลบุตรผู้มีอายุครบบวช อันเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไป อันดับที่ 5 นะคะ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษ เช่น ทำบุญตักบาตร หล่อเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน รักษาศีล เจริญภาวนา ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม งดเว้นอบายมุข และมีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาตลอดเวลาเข้าพรรษา ค่ะสำหรับเรื่องราวของวันเข้าพรรษาก็ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ